อ่ะมาดูการบ้านการเมืองเข้มข้นเดี๋ยวตกค้างเมื่อสักครู่ตรงสายวัชรพลน่ะ
ค่ะ
เหตุสายไหมต้องรอดท่านผู้ชมมันมาอีกแล้ว เมื่อคืนที่ผ่านมาเที่ยงคืน5 นาทีใช่ไหมหมวย
ค่ะไฟไหม้สายไฟและสายสื่อสารถนนวัชรพลเขตบางเขนค่ะ
โอ้โห นั่น เดี๋ยวประชาชนคนไทยก็จะไปตามหาจำเลย ไฟฟ้าหรือสื่อสาร
ค่ะ
ถ้าสื่อสารก็แปลว่าสายมันเสียสี ถ้ากรณีไฟฟ้าอาจจะเกิดระเบิดเกิดประกายไฟ แต่ถ้าผมเป็นไฟฟ้านครหลวงด้วยความเคารพนะ ผมจะถือว่าเสากับสายเนี่ยมันเป็นของผม คุณมาเกาะมาเกี่ยวเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมาก่อให้เกิดความเดือดร้อน นี่ป่านนี้ยังแก้กันไม่ได้แต่อ้อมีโครงการ800 กิโลเมตรจัดระเบียบภายในสิ้นปีนี้ ถึงแม้ปัจจุบันทำไปได้เท่าไหร่นะ20 โล
ค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม